ความทุกข์เป็นความจริงอย่างหนึ่ง
ความทุกข์คือความจริงอย่างหนึ่งเผชิญหน้ากับความจริงที่เป็นความทุกข์หรืออะไรก็ตามอย่างอ่อนโยน
อย่างอ่อนโยนแต่ไม่ยอมจำนนกับมัน ประโยคนี้จะเป็นปัญญาละ เรายอมรับความจริงแต่เรามีปัญญาที่จะอยู่กับมันอย่างสั้นที่สุดแบบไม่ยอมจำนนกับมัน ยอมรับไม่ใช่ยอมจำนนนะ ยอมรับคือเห็นมันอย่างที่มันเป็นแต่ใจของเรามองเห็นมันแค่สั้นๆไม่ต้องเอาอัตตาของเราไปรองรับความจริงนั้นว่านี่ฉันถูกกระทำฉันอีกแล้วฉันอีกแล้วยิ่งฉันซ้ำซากเมื่อไหร่ ร่างกายมันก็เป็นซากแล้ว แต่ถ้าโลกนี้มันไม่มีฉันล่ะ ความทุกข์มันเป็นปรากฏการณ์ที่มาได้ไปได้มันเกิดดับได้อย่างฉับพลันถ้าใจของเราเนี่ยมันไม่มีชั้นเข้าไปคลุกคลีหรือรองรับ ไอ้อารมณ์หรือสภาวธรรมตรงนี้นะสภาวธรรมเกิดดับฉับพลันเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าสติมั่นคง มีสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมรู้เร็วรู้รอบรู้กว้างรู้อย่างถ่องแท้มันก็มีปัญญาในการที่จะจัดการชีวิตของเราที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับความจริงอย่างที่ไม่ทุกข์ได้คือไม่ยอมจำนน
ดังนั้นก็คือใช้สติเป็น
เป็นกุญแจดอกแรกเลยค่ะ แต่สติอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันต้องมีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมรู้เร็วรู้รอบรู้ให้ทันในขณะนั้นๆ
จะมักจะมีคำถามเสมอ เวลาเรา เกิดอะไรขึ้นมาทุกคนจะบอกใจเย็นๆตั้งสติ
อ่า
ใจเย็นตั้งสติแล้วทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าหยุดแค่ตั้งสติ
อ่า
ก็จะตั้งสติตั้งสติแล้วยังไงต่อ
ก็ให้เห็นตามความเป็นจริง
เนี่ยมันคือ
สติคือการระลึกรู้เท่าทันความเป็นจริงเช่นมันโกรธ
ค่ะ
ก็รู้ว่าโกรธ แต่มันจะผูกโกรธไม่ได้เลย มันจะพยาบาทไม่ได้เลยมันจะไม่เดี๋ยวเธอมึงเอาคืนเลยถ้า
ถ้า เลยถ้า
สติมันนำไปสู่การเรียนรู้ที่จะทำให้เกิดความรู้แจ้ง
เหมือนง่ายนะคะคุณแม่ค่ะ
แต่มันเป็นธรรมะที่ไหลมาเป็นธรรมะ สี่ตัวที่มันเกิดมาเป็นเกอกันเลยนะ
ค่ะ
แต่สติต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ
มีลมหายใจแห่งสติรู้ทันสภาวธรรมเห็นสภาวธรรมนั้นเกิดแล้วการรู้ว่าสภาวธรรมนั้นคลายคืนเนี่ยมันคือการรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นการคลายคืนของสภาวธรรมนั้นได้เมื่อไหร่แสดงว่าสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญามาเป็นสี่ตัวเลย ธรรมะสี่ตัวนี้เกิดขึ้นแข็งแรงเลย
แข็งแรงเลย อืม
ถ้าเห็นความคลายคืนได้ตามความเป็นจริงนะลูก
ค่ะ
เพราะไอ้ที่มันไม่เป็นดั่งใจเรามันไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลาพอเรานึกทีมันก็ปี๊ดทีมันนึกทีมันก็ปี๊ดทีเห็นหน้าเยายคนนี้ทีความเดิมเก่ามาเลยแล้วเราก็เป็นคนฉลาดใช่ไหมเป็นคนเก่งใช่ไหมเป็นคนที่แบบแหมขอโทษนะสร้างเงื่อนไขให้คนยอมรับเราได้เพราะเราคิดว่าเรา
ปี๊ดที
เราเก่งที่จะทำให้คนอื่นยอมรับว่าเห็นไหมที่ฉันต้องเป็นอย่างเนี้ยเพราะ
เก่งกว่า ฉัน
มันทำฉันโอ้โห
อีฉันนี่มัน <laughs> อีฉันนี่มัน
โอ้โหอัตตา อัตตาเบ้อเร่อเลยอ่ะ
มันหนาหนักมากนะคะคุณแม่ค่ะ
ใช่แล้วมันค่อยๆสะสมไปด้วย
ใช่แล้วมันเอาออกยากเหมือนกันนะคะการที่จะตีให้ให้
มัน
ให้กระเทาะออกเนี่ยบุ๋มรู้สึกว่า กว่ามันจะออกเนี่ยเรากลับไปหวงแหนอัตตาตัวนี้ไว้ด้วยซ้ำค่ะ
เพราะเรามีจิตใจที่ไม่พอใจมัน ปฏิเสธมันมันเป็นภาวะความชังอัตตาของเรา นี่นะชอบก็เป็นภาวะหนึ่งชังก็เป็นภาวะหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นมันอย่างซื่อๆนะว่าไอ้ทั้งชอบทั้งชังเป็นอนิจจังทั้งนั้นเนี่ยนะโอ้โหเราจะสนุก สนุกก็ดูละครน้ำเน่าอีก เพราะว่าชีวิตยิ่งกว่าละคร
ค่ะ
ชีวิตยิ่งกว่าเลยไอ้ที่เล่นเล่นกันนะยังแสดงนะ
ค่ะ
เราเนี่ยเคยเห็นตัวเองไหมว่าตีอกล่ำให้ถึงความลืมหลงสะอึกสะอื้น คร่ำครวญล่ำไรลำพัน
อืม
เมาหมก ขอโทษนะนั่งกรีดตัวเองอยู่ได้
อืม
กำไว้อยู่นั่นแหละไอ้ลูกศรที่ขอโทษไปแอนอกรับมา เขาก็ยิงสเปะสปะ ไม่แม่นหรอก
ไม่ดึงออกสักที
เราอะปากอกคว้ามาเลยแล้วเวลาคนอื่นเขาบอกว่ามันเจ็บไม่ใช่หรอ แล้วจับไว้ทำไมนะอัตตาของเราก็จะบอกเราว่าไม่ได้หรอกฉันต้องพิสูจน์ว่ามันทำฉันจริงๆ
ฉันต้องผ่านไปให้ได้ฉันต้องชนะ
เนี่ยเนี่ยน่ากลัวไหมล่ะ
สิ่งที่พูดมาทั้งหมด ในที่สุดก็คือเป็นอนิจจังที่คุณแม่ว่าหมายความว่ามันไม่มีอะไร
ขอโทษนะแค่เราปล่อยมือ เราปล่อยมือมันก็เบาแล้ว
ค่ะ
เรามีหินเอาไว้ในเสถียรน่ะเอาไว้ให้นั่งนะ แต่ใครที่เข้ามาแล้วหินเราอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไปแบกหินไว้ทำไม
เห็นมันอยู่เฉยๆ
มีหินไว้ให้นั่งแต่ดันมาแบกหินน่ะ ชีวิตเนี่ยมันมีไว้ให้ดำเนินต่อไปแล้วเราจะต้องแบกมันไว้ทำไมล่ะลูก
มีคนไม่รู้อีกเยอะนะคะอย่างเช่นบุ๋มก็เคยไม่รู้มาก่อน
มีคนไม่รู้มากกว่าคนรู้ลูก ในโลกนี้มีคนที่ไม่รู้และหลงอารมณ์มากกว่าคนที่รู้ทันอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเป็นของน้อยที่ค่อยๆฝึกไป
ดังนั้นก็จะมีคนทุกข์มากกว่าคน
พ้นทุกข์
คนทุกข์ <laughs> มีคนทุกข์มากกว่าคนพ้นทุกข์อืมก็
แต่พวกเราฉลาดฉลาดเราก็อยากเป็นคนพ้นทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าฉลาดแล้วขาดปัญญาเราก็จะมีอัตตาแบบฉันต้องถูก ฉันต้องพ้นทุกข์ฉันต้องเป็นโสดาบันให้ได้ฉันต้องเป็นอริยบุคคลฉันต้องเป็นอรหันต์พอมันมีฉันจะเป็นอะไรเนี่ยมันไม่เป็นได้เลยสักอย่างเดียวเลย แม้กระทั่งเป็นคนดีก็ยังทุกข์ถ้าติดดี
ค่ะ